สบายดีสบายดี เอฟ ซี อีกเท่านึงเนาะต่อจาก อี พี ที่แล้วที่สาวลี <laughs> ปงเขาฮดฮด <laughs> ไฟลุกแล้วเนาะมาคลิปนี้สาวนกกับสาวลีก็จะไปเกียร์ไก่
แต่ละมือจะหาจันซ่องห่วง
อะปะโท
เฮ็ดยังไก่เกลือ ไก่
ไก่เกลือ
เอ้ยเล่นยังไก่
เอ้ยลีไปไก่เกลือนี่เอ้ยลีเอ้ยลีไปไก่เกลือ
เป็นว่าไก่เกลือ
แต่ละมือจะให้แม่เอาแบบซ่องห่วงเขาจันซ่องห่วง
อืมแล้วเรียกคนเก็บเนาะ
อ่ะตักเอาเลย
โอ้ต้องไปซอกกันซอกยามาปาดกันเนาะ ยารถมาปาดใส่
อ่ะช่วยก่อนสามพันตัก
มันว่าบ้าน
ไปเอาไปเอาถ้วยเอาซ้ำ
เดี๋ยวสิมันเปื่อยไปสินะแต่เราเห็น
เอออย่ารถมาเฮ็ด
สาวลีไปเอาถ้วยมาตักทุกคน
เอานั่นบ่ได้นะบ่อะไรมันเป็นเล็กนะ
เออนี่ลีนี่นี่
อันดูหกล้อเด้อ
เอาตัวอย่างนี้
มันใดมันน้อย
<laughs> บ่เห็นเนาะ
อันดูหกล้อใหญ่เด้
มื้อนี้ผู้งามงามสาวลีนะ
ใหญ่ก็ได้มันปักไงได้จริงเหรอเล่นรถอันนี้ให้จะไปเนาะ
เอาอันเอาไหลบ่หัวอาหารนะ
อืม
ถ้วยหนึ่ง
เอาเสร็จแล้วอะไรพอแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วไหนไป
นะแต่ถ้ามันมันยิ่งยางมันเข้าจากบ้านแล้วมันเข้าจากรถจาก
เอ้ยโอเคสาวลีไปเกียไก่สาวลีสาวลีไปเกียไก่
คือไก่ก่อน
<laughs> ลุงจันเกลือไก่กันเด้อ <laughs> ล็อกล็อกประตูเนาะอันนี้ก่อนประตู <laughs> นี่ฮอตนี่
นี่
เอ้ลีเรากุมแกอยู่นี่เอาไก่นี่ลีนี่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 เออเอาเกลือข้ามหดเนาะ
อืมเกลือข้ามหด
กุ๊ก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 บ้านฮะก้อนทุกคนซัมซาได้อ่าแนวมาใส่เนาะ มาห้องเขาเอิ้นเขาเอิ้นอีหยังเอิ้นห้างบ่เอิ้นอีหยังแนวใส่อาหารเป็ดอาหารไก่นี่นะวันให้ซ้ำซาเนาะ
นี่คำหลอกเขาเต้นอยู่หันบนถึง
เออ
นี่
เออกองเฮาบ่แจ้งเนาะ
อืมกองแจ้ง
นอนถึงเลยเอาวานหันแล้วก็ออกไปหั่นน่ะอ่าตัวนั้นก็เข้าไปกินเลยเฮ้อเฮ้อเฮามาจอบเบิ่งเฮ้ออยู่นี่จอบเบิ่งเนาะโอ้ตัวนั้นนอนกิน <laughs> อ่ะยังยืนวันนั้นลิเออยืนลงหูนะเนาะ
อืมดู
นี่น่าน่ะน่ายังยืนวันนั้นนะใกล้น่ะแต่ละมือก็เห็นเป็นวันนั้นนี่นี่
อืมบ่เห็นนี่ห่าน
ฮะยังเป็นสัน
เป็นสิ่งนั้น
นี่บนอันเอานำหาใกล้เนาะ
อืมนี่นำไก่
มาเกลือไก่นี่ซ้ำซ่าเฮาได้เมี่ยงมาเฮาหาไม้เฮ็ดวันนี้แล้วอันเอาหัวอาหารเอาอันนั่นไก่นี่เฮซะนี่บ่เนาะ
อืม
นี่ใส่อันกระบอกไม้เฮ็ดกระบอกไม้วัดนี้น่ะเนาะ
อืม
หันเฮาอันเฮ็ดซะดังหันนี่เนาะแม่นแน่เฮ็ดวัดนี้อะเนาะแต่ว่าบ่เฮาได้บ่อันบ่ว่านลงดินอ่าไก่ตัวนั้นว่ะยืนวัดนั้นน่ะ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 เจ็บแข้งเจ็บขาบ่
จะเจ็บแขนเจ็บขานะ
เป็นหยัง ลีว่านเขานั่งหุ่นแล้วมันบ่เห็นตี้ไก่น่ะบ่ลงมากินมื้อนั้นเราเกลือแต่เว้นเนาะ
อืม
เกลือแต่เว้นแต่เว้นกว่านี้เออ
เกลือติวินตะเวนหิเกลือ
แต่เว้นคอยลงแล้วก็มาเกลือเลยเกลือไก่เราต้องเกลือแต่เว้น
ข้ามปานนี้เขารับเนาะเขารับบนเนิมวัด
เออ เออมันค่ำแล้ว
ไก่
เขาไปนั่งหมด
อันไก่ตัวผู้ตัวหนึ่งบ่เห็น
เออมักออกนอกนะเนาะไก่ตัวผู้ตัวนั้นน่ะมักออกนอก
อืม
สาวลีเกลือไก่อ่ะเดี๋ยวเอ้ยนกเลาะเบิ่งไก่นี่ก่อนอันลีมามาเบิ่งเอาไข่มื้อนั้นเบิ่งเอาอยู่ไส
ไปหา นี่อยู่บนเดิม
เอ้ยอยู่ดังนี้บ่แม่นไข่อยู่ที่ซ้ำ
บ่แม่นใครอยู่ที่ใครบนเดิม
เอ อจะให้อีไข่ตัวเดียวก่อนเนาะนี่ทุกคน นี่ก็เป็นหังไข่หังไข่จะได้เอาไม้สร้างมานี่กันทุกคนไม้สร้างมาสับสับเห็ดห้าห้องเรา เพื่อเราเกลือไก่เนาะนี่เฮ็ดเป็นอันห้างเป็นอันนั้นแบบนี้นี่เพื่อเราเอาน้ำเอาของกินไก่ซะเนาะเป็นหัวอาหารไก่นี่สบายงาม <laughs> ฟังเสียงลูกบุญมีห้องจี๊ดจี๊ดเนี่ยนี่ลูกไก่งามทุกคนอ่าบ่ออกมากินเนาะนี่ออกมากินเด้อออกมากินสาลี่เด้อกินสาลี่กินข้าวโพดเด้อลูกไก่ก็บักกว้างๆทุกคนนี่เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสนุกก็จะไปหาเขาหาน้ำฮะเพิ่นกินก่อนโอ้สาลีเฮ็ดหยังล้างมือบ่บ่แม่นล้างถ้วยเนาะ <laughs> คิดว่าล้างถ้วยเดี๋ยวสนุกก็จะไปหาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินก่อนเนาะตอนนี้ก็ค่ำแลงแล้วอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สนุกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี